สวัสดีครับ ปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็สงกรานต์นี้ก็เลยมา รีวิวกระทะกันดีกว่า กระทะใบนี้นะครับ เป็นกระทะที่ผม ใช้มาแล้ว น่าจะเกิน 10 ปีอะ10 กว่าปีอะแน่นอนอะนะครับ เป็นของ Meyer ครับ Bella Classico นะครับ ก็ราคาของกระทะนี่มันประมาณ 600 กว่าบาทนะ ส่วนราคาฝานี่ซื้อต่างหาก ถ้าจำไม่ผิด 400 ถ้าจำไม่ผิดนะ คือแยกกัน ฝาเนี่ยจะใช้กับ หม้อหรือกระทะอะไรก็ได้ที่ไซส์ 20 เซนติเมตรมันจะมีระยะให้ตัวนิดหน่อยเนาะ ก็คือ เล็กกว่าหรือใหญ่กว่า 20 เซนติเมตรได้นิดหน่อยก็จะปิดได้นะครับ มันก็จะโยกได้งอกแงงงอกแงงอย่างนี้นะเวลาใส่กับกระทะ Bella Classico นะครับ กระทะอลูมิเนียมเนี่ย ผมบอกเลยนะ ถ้าคนชอบทำอาหารตามสั่งอะไรเงี้ย ผัดกะเพรา หรือว่าไข่ดาวอะไรพวกเนี้ย ไม่ค่อยน่าซื้อนะ ทำแล้วไม่ค่อยอร่อย สู้ซื้อกระทะไม่นี่กระทะสแตนเลสนะ สู้กระทะอลูมิเนียมแบบที่ร้านอาหารตามสั่งทำไม่ได้ นะ แต่ว่ามันมีข้อดีกว่ากระทะเทฟลอนก็คือ กระทะเทฟลอนนี่ผมมีมาไม่ต่ำกว่า 5 ใบแล้วอะนะ ก็เสียเงิน สมมุติว่าใบละ 500 ก็เท่าไหร่แล้วอะ 2,500 แล้วนะครับ ใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือ 600 ใบเดียวนะครับ แม่งอยู่ไปจนถึงทุกวันเนี้ย นะ แล้ว กระทะแบบอื่นๆที่ผมใช้ก็มีกระทะเหล็กหล่ออย่างนี้ อันนี้ก็เป็นใบแรกนะครับ แล้วก็ซื้อมาอีกใบ แต่ว่า ยี่ห้อนั้นมันเขา ซีซั่นมาไม่ดีอ่ะ ซีซั่นก็คือการเคลือบด้วยน้ำมันนะ อันนี้ลองไปศึกษากันเองนะ ผมจะไม่พูดถึงกระทะเหล็ก ใบนั้นมันก็เลยเสียไป นะครับ ก็เลยเอาไป ขาย ไม่ได้ขายนะ เอาไปให้ คนเก็บขยะเขาไปขายเนาะ ก็ทิ้งไปว่างั้นเถอะนะ เหลือแต่ใบนี้ซึ่งเคลือบดีหน่อย สนิมไม่เป็นนะครับ แล้วก็จะมีกระทะจีนที่เป็นกระทะเหล็ก เขาเรียกว่า carbon steel ที่เจ๊งไปนะครับ แต่ว่าใบนั้น carbon steel นี่ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่ามันเป็นสนิมได้เหมือนกระทะเหล็กหล่อนะครับ ก็ต้องดูว่าถ้าเป็น carbon steel แบบบาง ซึ่งผมใช้แบบบางเสียไป2ใบแล้ว สนิมแดกแล้วก็ผุแล้วก็ใช้ไม่ได้ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบหนาเนี่ย เวลาสนิมมันกินนะครับ เราสามารถขัดออกได้นะ ก็เลย เนี่ยมาแนะนำ ถ้าเกิดว่าใครไม่แคร์เรื่องทำอาหารอร่อยหรือไม่อร่อยนะ ใช้กระทะสแตนเลสเนี่ย work สุดนะครับ เพราะว่าแม่งทนแบบทนเหี้ยโคตรโคตรแม่ทนเลย แล้วก็ ยี่ห้ออื่น ก็คล้ายๆกันไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะ แต่ว่าความทนทานนี่เท่ากันนะ ถ้าเป็นยี่ห้อของมียี่ห้ออื่นน่ะ เป็นพันนะครับ แล้วก็ อันนี้ราคามันเท่านี้เองนะที่ผมบอกไป ข้อเสียของมันเนี่ยจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยเห็นที่ด้ามจับมันไหมจริงๆแล้วมันเป็นข้อเสียของกระทะหรือว่าหม้อแบบนี้หมดเลยนะ ก็คือมันจะเป็นรูอย่างเงี้ยทำให้ตัวอะไรเข้าไปก็ได้ พอตัวอะไรเข้าไปก็ได้ก็ นะมันไม่สะอาดนะอย่างเนี้ยผมว่าแมลงสาบเข้าไปไข่ได้นะ <laughs> แล้วก็ทำความสะอาดยากมากใช่ไหมคุณจะเอาอะไรมาทำความสะอาดแปรงล้างขวดยัดเข้าไปได้เหรอ นะ ก็ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเป็นข้อเสียของด้ามแบบนี้แต่ว่าราคานี้ <laughs> คุณต้องไปซื้อของที่ไม่มียี่ห้อแล้วก็ไม่รู้ว่ามีสารพิษปนเปื้อนอยู่ในโลหะหรือเปล่า เนาะ นั่นแหละมันเป็นตัวเลือกถ้าแบบมียี่ห้อนี้ก็มันก็ยัง ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาก็น่าจะมีคนเป็นกันเยอะอาจ จะฟ้องร้องได้นะครับแต่ถ้าคุณใช้ของไม่มียี่ห้อนี้แม่งกวกหมดสิทธิ์ <laughs> เพราะขนาดมียี่ห้อยังฟ้องไม่ได้เลยถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องใหญ่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค แล้วก็กระทะแบบนี้ใช้กับเตาได้ทุกประเภทยกเว้นเตาไมโครเวฟนะครับ กระทะสแตนเลสสตีลอีกอย่างหนึ่งถ้าจะทอดอะไรไม่ให้ติดเนี่ย กระทะสแตนเลสเนี่ยมันติดง่ายมากเลยนะถ้าใช้ไม่เป็นนี่ติดง่ายๆเลย พวกทอดไข่ดาวใช้น้ำมันน้อยๆเนี่ยติดแน่นอนถ้าไม่เป็นต้องตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับส่วนอาหารประเภทที่มันคลุกคลิกหรือว่า มีน้ำน้อยๆน้ำมันน้อยๆอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะติดนะครับผมว่าติดแน่นอนนะแล้วติดแล้วก็ล้างยากประมาณเนี้ย แต่ว่าความทนทานก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ วันนี้ก็มารีวิวกระทะ Bella Classico ที่ใช้มา ยาวนานเป็น10 ปี แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเพราะว่า รู้สึกแถวบ้านเหมือนเจตนากวนตีนผมอะนะ เดี๋ยวผมต้องออกไปดูสักหน่อยสวัสดีครับ